หอยโข่งนะครับ 1,500 วัตต์ไฮโวลต์นะครับ ท่อดูด 3 นิ้วนะครับ ท่อออก 2 นิ้วนะครับ
หนาว
หาลังโตขึ้นจังยานคนเหรอ
เดี๋ยว
<laughs>
ไป
ดึงสายแผง ทีมงานอยู่ตรงนู้นนะครับ วันนี้เรามาที่อำเภอม่วง30นะครับ บ้านหนองช้างใหญ่นะครับ ทีมงานกำลังติดตั้งกัน เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูนะครับ ไปดูงานติดตั้งใกล้ๆพร้อมกัน มีสระน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะดูดนะครับขึ้นมาใช้งานนะครับโดยปั๊ม หอยโข่งนะครับหอยโข่ง
เยอะ
ตัวแผงนะครับเป็นจินโกะนะครับตัวนี้ 460 วัตต์นะครับไบฟาเชียลรับแสง2ด้านนะครับ
เอามาส่ง
ตัวนี้บอกนิดนึงนะครับ ถ้า
ต้องมาเขียนเอาผมไม่มาเขียน
รับแผง2 ด้านนี้ ต้องตั้งห่างจากพื้นนะครับ
ไป ย้อนลงไปทาง
เมตรถึงเมตร50นะครับ ตรงนี้จะสามารถ ใช้ประสิทธิภาพด้านหลังแผงได้ดีนะครับ ก็คืออาศัยแสงสะท้อนขึ้นไป นะครับ เป็น black sheet นะครับ แสงผ่านลงมาได้แล้วก็สะท้อนกลับได้นะครับ จินโกะ 460 วัตต์นะครับ บ่อบาดาลเราอยู่ฝั่งทางนู้น
มาถึงตอนนี้
ชมด้านหน้ากันบ้างนะครับ
ก็ไม่เอาวะ
เนี่ย ขนาด
หัวอีกคนนี้ก็ได้
ไป
มีหอยโข่งด้วยนะครับ submerse ด้วยนะครับ ปั๊ม2ตัวนะครับ งานนี้
มีคนแทง
ไม่กินหญ้าวันแดง
ไม่ออกคน
มันมากวน
กวนคน ว่าหน่อย
ไปออกไป
โดดน้ำอยู่บ่อยู่ลงน้ำ
หาลังโตขึ้นจังยานคนเหรอ
เดี๋ยว
<laughs>
ไป
ดึงสายแผงขาดซะเนาะ
เอานี้ไปทางนั้นจะเห็นออกกัน ไปทางคุณหาแมวไปหนี
หอยโข่งนะครับ หอยโข่งเป็น 1,500 วัตต์นะครับไฮโวลต์27 คิวนะครับ ท่อ 2 นิ้วนะครับ ท่อ 2 นิ้วเดี๋ยวรอชม นี่ดูจากสายนี้นะครับ เดี๋ยวรอต่อฟุตวาล์วนะครับ
งานนะก็ถือทางอยู่
เรียน นั่นแหละ เอาข้างในเข้าไปก่อนเอียง45เข้าไป
มือติดติด เครื่อง
นั่นละ สวย
ที่จะมองเป็นฟี
โอเค ลองมาเลย ทีมงานกำลังเตรียมปั๊มหอยโข่งกันนะครับ นี่ แผงขึ้นเรียบร้อยนะครับ 4 แผงนะครับ ท่วมเด้อนี่เด้อกระเป๋าเสื้อผ้าเด้อท่วมเด้อ มาเก็บเด้อแดง แรงนะครับ น้ำท่วมนะครับตอนนี้
บอกแล้วจะมาหาเลย
หอยโข่งนะครับ 1,500 วัตต์ไฮโวลต์นะครับ ท่อดูด 3 นิ้วนะครับ ท่อออก 2 นิ้วนะครับ ทดสอบกันยาวๆนะครับ แรงนะครับ แรง แผงด้านหลังเป็น Jinko นะครับ 460 วัตต์ 4 แผงนะครับ รับแสง 2 ด้านนะครับ แผงเทียวัน เปียกนะแดงนี่เด้อ ข้างล่าง
เล่นรอดหาออกนี้เบิด
<laughs>
เป็นว่าไกลกับที่มา เอายาไปเลย มันจะสูได้ไง
เริ่มเปิดลอง submerse กันนะครับ เปิดใหม่ๆนะครับ ยังไม่เต็มท่อนะครับ กำลังไล่รอบเครื่องขึ้นนะครับ กำลังจะเต็มท่อแล้วนะครับ ตัวนี้เป็น submerse 1,100 วัตต์นะครับไฮโวลต์นะครับ ท่อ 2 นิ้วนะครับ ท่อ 2 นิ้ว บ่อบาดาล 5 นิ้วนะครับ จบงานนะครับ เดินทางกลับกันนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ ติดต่อเราที่ 0850150915 นะครับ งานติดตั้งคุณภาพนะครับแผงเทียวันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณFC นะครับ ที่ม่วง 30 ตำบลหนองช้างใหญ่นะครับ จบงานเรียบร้อย